เพราะถ้าเราเอากิ่งข้างล่างออกก่อน เดี๋ยวมันจะดึงขึ้นข้างบนไม่ได้ เราก็เลยต้องเอาข้างบนออกก่อน เบส ผมจะให้น้ำหนักมัน กระจายออกไปนะครับ ผมเลยต้องมาพันตรงนี้ก่อน เพื่อให้ balance มันอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้รับน้ำหนักนะตรงนี้ มันแค่เป็นตัวประคองให้มันอยู่จุดนี้ ตรงนี้คือจุดที่สอง คือจุดที่รับน้ำหนัก รับน้ำหนักรวมกัน นี่เราต้องระวังหน่อย เราต้องอยู่ ด้านหลังมันดีกว่า อาจจะต้องห้อยลงไป อยู่ทางด้านหลังของมัน เพราะว่าเดี๋ยว พวกนี้มันจะดีดขึ้นมานะ มันจะหลบไม่ได้ ไม่มีที่หลบนะ มันจะดีดขึ้นมา เลียลงหน่อยเลียลงหน่อย เลียหน่อยเลียหน่อย ตั้งเลียตั้งเลีย พอพอ เป็นไปตามคาดเวลา มันจะดีดขึ้น เราก็ให้รถเครนตั้งไปหน่อยนึง เพื่อที่จะไม่ให้มันดีดมาทางนี้เยอะนะ ถ้าดังเช่นกิ่งนี้เราก็ น้ำหนักมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วมันดิ่งลงไปอย่างนี้ เราก็ต้องให้ทางนู้นหนักกว่าฝั่งนี้ ผมจะตัดตรงนี้แต่ว่าผมจะมัดใกล้ๆสายไฟ